ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ปราสาททองนิวครับ ธรรมะสาระบันเทิง อนุรักษ์ศิลปะ ประเพณีครับ วันนี้มาพบมาเจอกับท่านครับนำธรรมะมาฝากท่าน กรุณาอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe เพื่อ ให้ผู้จัดทำได้มีกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นการแสดง សេចក្តីដេញគុណ ហើយក៏តបស្នងសងគុណឲ្យលោកឪគ្រប់គ្នា មិនថាតែញាតិញោមមិនថាតែលោកសង្ឃអង្គនានក៏ខ្វៃ មាត់ជីវិតទៅហើយ វាមិនមែនតែសាបសូន្យ ตายแล้วไม่ได้สูญ มัด ชีวิตหรือเงือบแต่จำพวกแต่กายละเอียดกายหยาบ แต่ยังมือเคยนี่เฮาแต่กายหยาบ เวียหมด เวียเนมันบาน โปรเทียดเวียละลวด หมด กายหยาบนี้จึงอยู่ไม่ได้ ยิงก็เฮาทางเงือบ หรือตาย แต่สิ่งที่ยังอยู่นั้นก็คือกายละเอียด ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังมือมันเคยมองไม่เห็น เรียกว่ากายละเอียด ยังอยู่ เพราะฉะนั้นบรรทาชีวิตครบชีวิตมันทาแต่เนียนโยมมันทาแต่ลุซอง มันมีชีวิตหลังความตาย ตกตีด มันเมนแต่เงือบเฮยกับเฮยคเนียรวยคเนีย ยังมีชีวิตหลังความตายอยู่ต่อไปอีก นี่บันเมียนการทวืบ่อน ปรมปิลไงหาสับไงมารวยไง เพราะอะไรเพราะว่า ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วยังมีชีวิตหลังความตายรออยู่ ลูกเรียรู้แสดงตุ ชีวิตหลังความตายนี่ เวียเต้าอย่างหนา ลูกเรียปราทาเวียเต้าปีเพลาเจ มันมีทางไปอยู่สองทางบลัยลุธา จิตเตอสังกิลิเถทุกสุคติปฏิกังขา เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง สุคติคือที่ที่จะต้องไป นี่มวย ข้อที่ปีก็คือจิตเตสังกิริเถทุกขติปฏิกังขา เมื่อจิต เศร้าหมองไม่ผ่องใส ย่อมไปสู่ทุกขติ นี่คือชีวิตหลังความตาย จะไปอยู่สองทางนี่แหละ ลูกเรียลูกแสดงตุ ปรมปีลไงเดลมัดชีวิตเตานี่ กายละเอียดยังไม่ไปไหน วนเวียนเนาได้เราก็วนเวียนเนาได้นี่มันกุยเนาอย่างนั้นก็เนาจะเนาะ ยังวนเวียนอยู่ ตลอด7 วัน ญาติโยมก็ได้ขี้เนีย มัดชีวิตเตาในระยะปรมปีลทงไง ก็วนเวียนนังประเทศนังสมัยนังโกนนังเจ้า ดงนู่ อันนี้บันเมียนการอ่อยทือบอลปรมปีลไง เพื่ออ่อยก็เพื่อให้กายละเอียดนั้นน่ะรับบุญนั้นไป เพราะยังอยู่ยังไม่ไปไหน รับได้ โดยไม่มีอะไรติดขัด ก็ลาตะกรุบปรมปีลไงตัวเฮยนี่ พญายมหรือยมทูต กิโยเตา โยตนาโยตเลิงสาร โยตเลิงสาร ไปขึ้นศาล พอไปขึ้นศาลยังยมโลก เป็นศาลใหญ่ พญายมเขาก็ตรวจตรากี่ตรวจมือ ตานี่ใหญ่นี่ หรือลุตานี่ลุตานู่จะนะ เธอโอยคลาเธอโอยคลาเดินเมียนชีวิตเนว ตรวจมือ เป็นการตรวจสอบ ประวัติความเป็นอยู่ของผู้ที่ เมื่อตอนอยู่ในโลกมนุษย์ นาเธอบอลไงนาเธอบาปไงนาเธอบอลไงนาเธอบาปจะ เคยออก เคยออก จนแต่กรุ๊ป50ไงบานสารกี่ตัดสิน พญายมจะตัดสินว่า ตานี้ เตาทุกติใช่นะตานุเตาสุคติอยู่ก็ จะตัดสินอยู่สองอย่างแค่นี้แหละ ไปสุคติหรือไปทุกตินี่ศาลตัดสินอย่างนี้ จนครบ50 วันแล้วตัดสิน เพราะฉะนั้นในระยะ ที่จะถึงมาถึง50วันนี้ลูกหลาน ญาติมิตรทำบุญส่งให้ ก็ยังอยู่ยังรับได้อยู่ มันเตือนเตนาเพราะศาลยังไม่ตัดสินให้ไป เกิดจะไหน นี่บันมีประเพณีนิยมเธอบอลมันปีไงหาสับไง เธอเพื่อจูนออย บุกวงในมัดชีวิต บานบอลเดลยึงจูนออยนี่โตปมปิ้งนอง รายการเดลพยายมกิตรูดมือกิตัดสินกินังตัดสินใช่ไหม ว่าจะเท่านี้เมียนบาปปะเนี่ย แต่โกนเจ้าเธอบอลจูนออยบานบอลเจริญเจียงบาปเกิดใช่ บวกหนังบอลนูเตอมันเวียเจริญ โอ้เจริญเนอะมันเตือนตัดสินไอ้เตาทุกติไอ้เตาสุคติสั้นเกิดใช่ไหม นี่จึงมีประเพณีนิยมทำบุญ7 วัน50 วัน100 วัน เพื่อส่งบุญให้เนี่ย เพราะว่ากายละเอียดยังอยู่ ยังไม่ไปไหน พญายมยมทูต ยังไม่ตัดสิน จะตัดสินเมื่อครบ50 วัน นี่คือทุกคนจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดชีวิตหลังความตาย เราอาจจะคิดว่าตายแล้ว ก็คงจะไม่มีอะไรก็คือ สาบสูญไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่ มันตายแต่กายหยาบ ซึ่งร่างกายที่เรามองเห็นเรียกว่ากายหยาบ มันตายไปแล้ว แต่กายละเอียดยังอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเรียกว่ากายละเอียด จิต และกายละเอียดยังอยู่ ยังรับรู้ และก็ยังรับเอาส่วนบุญจากลูกหลานได้ทุกอย่าง ที่ทำบุญส่งให้ แต่เมื่อใดที่ ยมทูตตัดสิน ให้ไปตกนรก ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรนู่น ยึงเธอบอลตัวเฮยก็บางทีก็ไม่ได้รับเหมือนกัน เพราะไปทนทุกข์อยู่ในเมืองนรก ไปอยู่เป็นเปรต จะมาก็นี่เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยที่มาได้ แต่ปีไง ปิงบอรมซัลเลย เขาปล่อยมาแล้วเนี่ย แค่เบน ปล่อยให้พวกนั้นแหละมารับส่วนบุญจากลูกหลานญาติพี่น้องจนถึงไงได้แค่เบน นี่เกิดจะไหน បើศาลตัดสินអុយធ្លាក់ទៅនរកទៅកើតប្រេតកើតនរកអើយ ก็ต้องรอจนถึง ปิงบอร์แคเบน บันกิปลอยអុយមកรับយកបនបាន หรือบางทีศาลตัดสินไปแล้ว ให้ไปสู่สุคติ อาจจะไปขึ้นสวรรค์ เป็นเทพบุตรเป็นนางฟ้า เป็นเทวดา หรือไปเป็นมนุษย์ ตะเกิดมนุษย์ตีด นี่ไปสู่สุคติจะไปอย่างนี้ บางทียิงเธอบอลดอยก็ อาจจะโมรับหรือมันโมรับ เพราะว่าเขาไปเป็นเทวดาเป็นอะไรแล้ว เทวดาบางตนก็ไม่อยากมารับ เทวดาบางตนก็ต้องมารับ รับเพื่ออะไรเพื่อที่จะมีบุญเพิ่มขึ้นมา จะได้อยู่บนสวรรค์ให้นานต่อไปอีก เกิดเจ หรือไปเป็นมนุษย์ก็ตาม บางครั้งก็ ส่งไปให้ก็ไม่ได้รับ แต่บางครั้งด้วยอำนาจแห่งบุญที่ลูกหลานตั้งจิตอุทิศผลไปให้ ก็จะดลบันดาลให้ ผู้ที่ไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นบุคคลที่มี อะไร โชเจีย สาสะแสดงยิงแต่โชเจียเนาเนาตเราระวันที่หนึ่ง อะไร999997มันมีรนาอยู่ทะเลโออย่างเจเน่ แต่มนุษย์นู่อยู่เพราะอะไรเพราะบุญ มันเป็นบุญของเขา เรียกว่าบุญอุปถัมภ์เรียกอุปถัมภ์จูนอ่อย ถึงแม้ว่าไม่เอายายตายึง ตะเกิดมนุษย์เฮยก็ขวยยึงจูนบอลตะอ้อยก็เจีย บุญนี้ส่งดลบันดาลให้ เดลตะเกิดมนุษย์นู่ กิเธอซีโรซีเมียนเกิดกเนิดเมียนมันประบะยะกรอเพราะยังจูนอ่อย นี่เจ๊ ถึงแม้ว่าเป็นคนที่เราไม่รู้จักก็ตาม แต่โดยความเป็นจริงแล้วไม่ได้เกิดที่ไหนเกิดกับลูกหลานเราทั้งหมด ไม่เอายายตายืงมัดชีวิตเถาเกิดอินาบะมาเกิดมนุษย์ เกิดหนองเจ้านู่ เกิดหนองโกนนู่หนองเจ้านู่เกิดจะไหน จะอยู่ในวงตระกูลของตนเองทั้งหมดนั่นแหละไม่ได้ไปที่ไหนหรอก ฉะนั้นที่เราส่งให้ก็ไม่ได้เสียเปล่า มีส่วนที่จะส่งให้ ได้รับผลดีทั้งหมดถึงแม้ว่ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ตาม ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นอะไรก็ตาม แต่ถ้าไปตกนรกไปเป็นเปรตนี่แหละ จะต้องรอจนถึงไงปิงบอรแคเบนซัลนี่ ตึบนางบานโมรับโยบาน โนจนตะดอลไงได้เคเบน รวยเฮยกี้ก็เฮาตะวิ่งเจ ยมพบาลยมทูตเขาจะสอบสวนสืบสวนตรวจตราดูเหมือนเดิม นาบานบอลโมปนาโมปนา นางพอบานเต่าเกิดตีดบานนะหรือดังเนินทนทุกข์ทรมานอย่างจะเนตาต่อตีดอย่างเจ อันนี้บานยังเมียนประเพณีต่างๆเกิดเลิกโมเธอบอลบนปีไง50ไงมารวยไง เธอบอลเคเบนอย่างเจเน ในช่วงนี้ ก็เพื่ออ่อยเพื่อจูนอ่อย บรรพบุรุษขันยืงไม่เอายายตาบางปโอนเนียสันดาน โมรับยัวเดลกิปลอยโม เพื่อให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากว่าไปสู่ในทุกขติ จะได้ไปสู่สุคติต่อไป นี่เหตุจนหอยไงนะญาติโยมกรุบคเนีย นำคเนียตั้งจัดตำรังจัด โมแสดงใส่กระไดเด้งกุน เฮยก็ตอบสนองสองกุลลุเอาเปี่ยมคันยืง ได้ละเอาลูกกงนนังวัดยืงเมื่อมีวัดวายืงโม ลุเอาเมียนกุลหนังโกนหนังเจ้าตั้งเอาเรือคเนียหนังเสาะหนังเสร ทั้งอำเภอ โปรเอยโปรละเอาเมียนตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ ฉะนั้นท่านมีคุณ ต่อลูกหลาน ต่อญาติโยมต่อคณะสงฆ์ทั้งอำเภอ ที่เกิดอย่างนี้ ยืงก็โมแสดงใส่กระไดกตัญญูเด่งกุล กตเวทีตอบสนองสองกุล เพื่ออ้อยกุศลผลบอนนี้ จูนดลกุลรัวเอากันยืงกรุบยางกรุบประกาล เหตุโดยเจโนเฮยก็ อาตมาเพียบ สมปึงบรมัยกุลพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อจุยดลบันดาลเนืมข่าวสารการทูบอล เกรียนี้ อ้อยได้โยลดลดวงวิญญาณขันธ์คอนลูเอาเปียมปุณโก แดลูเอาโสรกดเตาเฮย อ้อยละเอาบานเพียคลูนมารับโยกุศลพลบอลปีโกนเจ้าตั้งเอาเรคเนียจูนออย เกลื่อนอ้อยละเอาโตสู่ สุคติภพ ตาโตตีดเฮยก็อ้อยละเอาแบมุมาอ้อยปัวบรรดาโกนเจ้ากรุบคเนียแต่เมียนชีวิตแนวนี้กรุบคเนีย อ้อยบานตะตูรับแต่ใส่กระไดเจียใส่กระไดละอ อ้อยเมียนอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งนาอย่างนาอย่างมุยก็อ้อยซอมใส่กระไดปรารถนาคอนคลูนกรุบอย่างกรุบประกาลกรุบคเนียเทิน
สาธุ